อาจารย์
ครับ
อาการโรคเข่า ยังไม่เสื่อม
ครับ
นะครับ กำลังเสื่อม
ขอบคุณครับ
แล้วก็เสื่อมแล้ว
ครับ
เราจะรู้ได้อย่างไรในสามอาการนี้ เอาจากอาจารย์ตอบจากอาการแรกเลย ยังไม่เสื่อมแต่มันเริ่มปวดแล้ว
ครับผม
ครับ
โอเค เอายังไม่เสื่อมก่อน วิธีว่าจะตรวจสอบว่าเรายังไม่เสื่อม ลุกขึ้นนั่งอยู่เนี่ยลุกขึ้นลุกขึ้นลุกลงเอ้ยลุกยืนแล้วนั่งลุกยืนนั่งเนี่ย1 วิต่อ1 ครั้งได้เนี่ยยังไม่เสื่อม
1 วิ
แสดงว่ายังไม่เสื่อม
ยังไม่เสื่อมคือประมาณนี้เอาพี่ลอง
นั่งย่อๆดีบ่
ไม่นั่งตรงๆนี่แหละ
นั่ง
ตรงครับลุกเอา
บ่ได้ย่อบ่
ครับ ไม่ต้องย่อครับ นั่งเก้าอี้เนี่ยพี่
ซี่แลนบ่
ลุกขึ้น นั่งลง
นั่งลง
ลุกขึ้น นั่งลง ลุกขึ้น นั่งลงเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
อ้าวถ้าร้องอย่างนี้
ถ้าลองจังซี่เด้เป็น
แสดงว่ากำลังเสื่อมหรือเสื่อมแล้วเนี่ย
มันไปแล้ว มันไปแล้วครับไปแล้ว
เสื่อมแล้ว ไม่ใช่กำลังแล้ว
ไม่กำลังแล้วนะครับ
อ๋อ
ถ้าเข่ายังดีอยู่มันจะลุกขึ้นได้ลุกได้1 วินาทีต่อ1 ครั้ง30 วิก็คือ30 ครั้ง
ถ้าโอโอนี่บ่แม่นแล้ว
แต่ทีนี้ถ้า30 วิ มันควรจะต้องได้30 ครั้งใช่ไหมมันลดเหลือ20เหลือ15เหลือ10นี่คือเอาไว้จับสัญญาณค้นหาเข่าเสื่อมด้วยตัวเอง
กำลังเสื่อมแล้วสิ
อันนี้เสื่อมแล้วไม่กำลังแล้ว
แล้วถ้ากำลังเสื่อมเป็นยังไงเมื่อกี้เราข้ามกำลังเสื่อมไป
เออนะฮะเอาเดี๋ยวตัวทีเอาตรงที่ว่าต่อครั้งมันลดลง นั่นคือสัญญาณเข่าเสื่อม
ครับ
นะครับ จาก30 วิ30 ครั้งเหลือ15 12 11เนี่ยนี่คือค้นหาสัญญาณ
พี่ตีน้อยลง
ค้นหาสัญญาณ
การลุกขึ้นนั่งลงลุกขึ้นนั่งลงนี่แหละ
ครับแค่นี้แหละง่าย
อ๋อไม่ต้องไปหาเครื่องตรวจหรืออะไร
โอเคๆ ยังไม่ต้องหรอกครับดูด้วยตัวเองง่ายๆแบบนี้ก่อน
เริ่มต้นจากดูด้วยตัวเองก่อน
ครับผมครับ ทีนี้พอทำไปแล้วจำนวนครั้งลดลง
ครับ
ครับ
จำนวนครั้งลดลง แล้วมีอาการอื่นร่วมด้วย
อ้าวมีแนวหยังบัดนี้
เสียงดัง ปวด ตึง เจ็บ เสียว
ดังที่มันดังจากหัวเข่าเลยบ่
ดังมันจะมีเสียงออกมาเลยจากคอ
แกรบ แกรบผมเป็น
มันส่งเสียงออกมา
พี่เป็นอะไรกรอบแก๊บ
กรอบแกรบ
แต่ทีนี้ไอ้กรอบแก๊บเนี่ยมันเขาเวลาไปพบแพทย์แพทย์ก็จะหาสาเหตุมันดังมาจากอะไร มันดังมาจากข้อสะบ้ากระดูกข้อสะบ้ามันดังมาจากเสียงเอ็น มันดังมาจากหมอนรองกระดูกมันดังมาจากกระดูกถูกัน อันนั้นเป็นหน้าที่ของแพทย์ที่เขาจะหา
แล้วทีนี้
ให้เรานี่ได้ แต่ข้างซ้ายไปแล้ว
ไอ้ข้างซ้ายเนี่ยไปแล้ว
ไปแล้วครับถ้ามันโยกได้มันหลวมครับ
ไอ้นี่แสดงว่าเสื่อมแล้ว
เสื่อมแล้วครับ
โอ้โห
แต่เสื่อมขนาดไหน เสื่อมระดับที่จะไปถึงจุดที่ต้องผ่าตัดหรือไม่ แพทย์จะเป็นคนวินิจฉัยให้
วันนี้มีคำถามเด้อ
ครับ
ไม่เฒ่าฝากมาถาม เพิ่นนี่เข้าใจว่า ส่วนมากชาวบ้านนี่เนาะเข้าใจว่าดังเนี่ย
ครับ
คำว่าดังเนี่ย มันสิดังจากกระดูกเท่านั้น
ครับ
จากกล้ามนงกล้ามเนื้อ จากเอ็น เขาว่ามันบ่ดังดอก เพราะกระดูกเขานี่มันแข็งแม่นบ่
ครับ
เออ ลุกขึ้นลุกลงเนี่ยย้อนกระดูกมันเสื่อมบ่
ครับ
เพิ่นเอิ้นเข่าเสื่อมนั่นแหละเพราะว่ามันดัง
ครับ อ๋อ
ว่ามันจากกระดูกก็ดังได้บ่อาจารย์
ดังได้หมดครับ ดังได้หมดครับ อันนั้นเป็นคำชาวบ้านเฉยๆ
แสดงว่ามันอยากดังเนาะ
เออ ครับ มีแม่ยายแล้วเหรอพี่อะ
มีแล้วครับ
อ๋อ มันดังได้ทุก
มีหลายคนอยู่
คือน้ำในเข่านะ แล้วมันบวม น้ำอักเสบมันบวมนะครับ แล้วมันมีฟองน้ำเนี่ย จังหวะที่ลุกๆ เปลี่ยนท่าเร็วๆ เนี่ย เสียงน้ำ ฟองน้ำมันก็มีเสียงมันได้เหมือนกัน
อ๋อ
เสียงจากเอ็นไขว้ที่มันบิดขูดกัน
มีฟองน้ำด้วยเหรอ
ว่า เขาเรียกว่าก้อนน้ำ
ก้อนน้ำ
ก้อนน้ำ ก้อนน้ำ
แต่ว่ามันดังจากกระดูกอย่างเดียว บ่แม่น บ่ได้เข้าใจแล้วบัดนี้
ดังได้หลายสาเหตุครับ
ทีนี้
ไปเว้าสู่หมู่ฟัง
เป็นใคร จะรวยจะจนก็หนีไม่พ้นสิ